อ่าสวัสดีค่ะทุกๆคน มาแล้วค่ะนะคะ ก็หวังว่าไม่สายมากนะคะ ก็วันนี้นะคะก็อาจารย์ก็จะลงแนวทางให้อีกนะคะ แล้วก็เรามาดูสถิติของเมื่อวานที่เลขอาจารย์ให้นะคะ เลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกนอยแล้วก็มาเลนะคะที่อาจารย์ให้ก็จะมี สี่ กับหนึ่ง กับเจ็ดนะคะแล้วก็บอกว่าให้ระวังสามเอาไว้นะคะให้ระวังสามเอาไว้ นะคะก็ เรามาดูกันว่าเราเข้าอะไรกันมั่งนะคะเฉพาะกิจนะคะที่อาจารย์ ลงให้ก็ ผลมันออกนะคะหนึ่งศูนย์แปดเจ็ดเก้าเราก็เข้าเจ็ดข้างล่างนะคะ แล้วก็พิเศษนะคะพิเศษเรา ออกศูนย์แปดห้าศูนย์สามนะคะก็เข้าตัวที่บอกว่าให้ระวังเอาไว้ก็คือสาม นะคะแล้วก็ปกตินะคะปกติก็คือ ศูนย์หกสี่ห้าหกนะคะเราก็เข้าสี่ข้างบนไปนะคะ มาเลนะคะมาเลแปดเก้าสี่สามหกนะคะอันนี้ เราก็เด้งนะคะแปดเก้าสี่สามหกนะคะเข้าทั้งหลักสี่เข้าทั้งหลักสาม นะคะแล้วก็มาดู วี ไอ พี วี ไอ พี หนึ่งศูนย์หนึ่งเอ้ยหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหกนะคะอ่ะเราก็เข้าในหลักหนึ่งนะคะอ่ะเข้าทุกหลักนะคะเข้าทุกเม็ดนะคะอันนี้ เนาะอ่ะ ก็ นะคะอย่างที่อาจารย์บอกใครสนใจที่จะเข้ากลุ่มพรุ่งนี้นะคะอาจารย์จะเปิดกลุ่ม นะคะก็ใครสนใจทักคอมเมนต์ไว้นะคะเข้าฟรีนะคะสมัครฟรีเพียงแค่สมัครลิงก์นะคะสมัครลิงก์ที่ ของทางกลุ่มนะคะก็เข้ากลุ่มได้แล้วนะคะก็แอดมินเขาจะดึงเข้ากลุ่ม กันทุกคน นะคะอ่ะไม่พูดทำทำเพลงกันมากเรามาดู เลขที่อาจารย์จะให้ของวันนี้นะคะจะมีเลขอะไรมั่ง นะคะ อ่า มาแล้วค่ะ เนาะ อันนี้วันนี้ก็จะมีทุกนอยแล้วก็เลมาเลด้วยนะคะวันที่สิบนะคะเลขเด่นประจำวันของวันนี้ อาจารย์ขอให้ เด่นสาม ห้า แล้วก็หกนะคะอ่าให้ระวังเจ็ดเอาไว้นะให้ระวังเจ็ดเอาไว้ นะคะชัดเจนเหมือนกันนะคะก็ ไม่รู้ว่าจะเข้า นอยไหนหรือเข้า หวยอะไรนะคะก็อันนี้ พิจารณาดูเอานะคะพิจารณาดูเอาส่วนมากพลาดน้อยนะคะส่วนมากพลาดน้อยมากเลยนะคะ จะเข้าสัดส่วนมากนะคะจะเข้าสัดส่วนมากมากกว่า อันนี้นะคะก็ให้ทุกคนพิจารณาดูเอานะคะวันนี้ก็ขอให้เลขที่อาจารย์ให้ รวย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 ปังปังนะคะก็ให้ทุกคนมีเงินกินเงินใช้ตลอดไปนะคะก็ เป็นเพียงแต่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเป็นตัวช่วยให้กับพวกคุณนะคะใครที่สายเด่นวิ่งรูดนะคะสายวิ่งรูดไปก็ น่าจะได้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปจับคู่ก็ ดูดูของอาจารย์ท่านไหนนะคะเลขที่อาจารย์ให้ก็ไปตรงกับกับอาจารย์ท่านอื่นก็ ซื้อลองซื้อไปนะคะอย่าไปทุ่มมากนะคะอ่า เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็ขอให้โชคดีรวยรวยรวยกันทุกคนนะคะอ่าเอฝากเพจบ้านเศรษฐีอาจารย์เมย์ UK นะคะก็ ถ้าใครติดต่ออาจารย์ทางช่อง YouTube ไม่ได้นะคะก็ติดต่ออาจารย์แล้วก็แอดมินนะคะ ช่องทางบ้านเอเศรษฐีอาจารย์เมย์นะคะเพจนะคะอ่านะคะแอดมินเขาจะช่วยแล้วก็ถ้าคุณสนใจเข้ากลุ่มนะคะคุณก็จะได้รับแนวทางแบบนี้ทุกวันนะคะจะไม่พลาดแนวทางนะคะก็สนใจสมัครฟรีค่ะลิงก์เราเพียงแค่ให้ลิงก์คุณไปใช้นะคะคุณก็ใช้ลิงก์ของเราของทางกลุ่มเรานะคะคุณได้รับแนวทางฟรีทุกวันนะคะโอเคค่ะไม่พูดร่ำทำเพลงกันมากเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะลงคลิปให้นะคะก็ขอให้โชคดีปังๆกันทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะ